วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดทุ่งยาวกำลังจะขึ้นไปบ้านป่าบงเปียงครับ ซึ่งก็เป็นระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร เรามาดูกันว่าหนทาง แปด กิโลเมตรนี่ผิวการจราจรจะเป็นอย่างไรบ้างครับ พื้นผิวถนนในช่วงแรกก็ราบเรียบดีทีเดียวเลยครับ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว อำเภอแม่แจ่ม เชียงใหม่ครับ เมื่อวิ่งผ่านโรงเรียนเข้ามายังในเขตของชุมชน หนทางก็เริ่มคับแคบครับ เลี้ยวขวาไปตามป้ายโรงเรียนอินทนนท์วิทยา พอพ้นเขตชุมชนพ้นเขตหมู่บ้านออกมา ถนนหนทางก็จะเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ หน่วยจัดการต้นน้ำแม่อวมเลี้ยวขวา ป่าบงเปียงตรงไปครับ ช่วงนี้ก็เป็นต้นเดือนสิงหา ต้นสักก็กำลังออกดอกบานสะพรั่งอยู่บนเขานะครับ ขับรถมาตามถนนหนทางที่เละเทะ จนมาถึงสะพานไม้ข้างหน้านี่ ถ้าใครขับรถยนต์มาก็คงจะต้องลุ้นนะครับ ว่าสะพานแห่งนี้จะรับน้ำหนักได้สักเท่าไหร่ บ้านป่าตึงโรงเรียนอินทนนท์วิทยา ลอดซุ้มประตูตรงไป นาขั้นบันไดบ้านป่าปงเปียง เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านตีนผา ซึ่งมีโฮมสเตย์เปิดให้บริการอยู่หลายแห่งด้วยกันครับ นักท่องเที่ยวบางส่วนก็เลยเลือกมาพักที่นี่ ซึ่งวิวทิวทัศน์ที่บ้านตีนผา ก็จะเป็นนาขั้นบันไดเช่นเดียวกันกับที่บ้านป่าบงเปียง ที่บ้านตีนผานี่เราก็จะพบเห็นโฮมสเตย์เรียงรายอยู่ตามข้างทางเป็นระยะนะครับ จากชุมชนบ้านตีนผาเราวิ่งมาประมาณ สอง กิโลเมตรก็จะเข้าสู่บ้านป่าบงเปียงครับ นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ข้าวยังไม่แตกกอดี ถ้าจะให้สวยงามก็ให้มาช่วงเดือนกันยาหรือตุลาคม หรืออย่าให้เกินต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะถ้าเกี่ยวข้าวไปแล้ว นาขั้นบันไดก็จะไม่สวยงามอีกต่อไป หน้าหนาวจึงเป็นโลซีซั่นของบ้านป่าบงเปียงนะครับ จากบ้านป่าบงเปียงเราก็จะกลับทางดอยอินทนนท์ ครับย้อนกลับมาถึงสามแยกนี่ก็เลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นบ้านตีนผาทุ่งยาว ย้อนกลับไปตามเส้นทางอำเภอขุนยวมที่เราขับมานี่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือแทนกล้องอยู่นะครับ เพราะว่าแบตหมด ที่โฮมสเตย์บ้านป่าบงเปียงส่วนมากก็จะใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีไฟให้แสงสว่าง แต่ไม่สามารถที่จะชาร์จแบตกล้องแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ท่านใดที่ขึ้นมาเที่ยวก็เตรียมแบตสำรอง เตรียม power bank มาให้ดีนะครับ แม้ทางจะคดโค้งแล้วก็คับแคบสักหน่อย แต่ผิวการจราจรก็ราบเรียบดีทีเดียวเลยครับ น้ำตกผาสำราญเลี้ยวซ้าย อินทนนท์ตรงไปครับ บริเวณนี้ก็คือหน่วยพิทักษ์น้ำตกแม่ปาน ซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีบ้านพักไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว แต่ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะยังมีให้บริการอยู่อีกหรือไม่นะครับ ถนนหนทางราบเรียบแต่วิวทิวทัศน์อาจจะไม่งดงามเท่าทางทุ่งยาวที่เราเข้ามานะครับ จากบ้านป่าบงเปียงวิ่งมาได้ หก กิโลเมตร เราก็จะมาถึง สาม แยกตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาก็คือไปแม่แจ่ม เลี้ยวซ้ายไปดอยอินทนนท์กลับเชียงใหม่ และถ้าเลี้ยวกลับไปดูข้างหลังเราก็จะเห็นป้ายน้ำตกแม่ปานป่าบงเปียง หก กิโลเมตรนี่นะครับ ถนนหนทางก็ยังคงคดเคี้ยวแต่ก็กว้างขวางขึ้น จากแยกน้ำตกแม่ปานเราขับมาอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร ก็จะถึงยังด่านเก็บเงินดอยอินทนนท์ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็เป็นพระมหาธาตุเจดีย์กิ่วแม่ปานยอดดอยอินทนนท์ เลี้ยวขวาก็กลับเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ